อาจารย์เริ่มแล้วค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ วันนี้เราก็จะผมกับทีมงานนะครับ ก็จะพาไปตัดผมให้คนแก่นะครับ ตามสถานที่เป็นภูเขานะครับ หรือว่าเป็นไร่อ้อยไร่มันนะครับ ผมถ้างั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปกดติดตามมาเลยนะครับ แล้วกดรูปกระดิ่งเลยนะครับ ผมงั้นเจอกันเลยครับ ไปเลยครับ
ครับเราก็มาเตรียมอาหารนะครับ เอาที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ก็อย่างเช่นผลหมากรากไม้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับก็จะเห็นนะครับทางด้าน ข้างของถนนนะครับ ก็จะมีการทำการเกษตรนะครับ ไร่มันอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะออกมาเราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะช้าแล้วก็เป็นคลิปที่ยาวนานนะครับ ตอนที่ออกมาก็จะเป็น ถนนดีนะครับ ถนนลาดยางนะครับ มาตลอดนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาบนถึง ไร่หรือเขานะครับ ก็มาถ่ายเอาตรงช่วงนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวครับ ดูจากสถานการณ์ก็มีความเป็นหินนะครับ เป็นหินเยอะมากเลยครับผม และอีกอย่างก็คือรถของเราก็ต่ำนะครับ ที่จริงต้องเอารถกระบะขึ้นมา แต่ว่ากระบะของทีมงานได้ตัดอยู่ตามตัวหมู่บ้านนะครับ ผมก็ขึ้นมา ตัดให้กับคนแก่ห่างจากตัวบ้านมาหมู่บ้านมาประมาณ2 กิโลนะครับ เป็นแบบไร่จริงๆเลยนะครับ นะครับ เราก็ได้จอดรถนะครับ แล้วก็เดินดูนะครับ สภาพนะครับทำเลที่ บ้านท่านตาท่านยายได้ตั้งอยู่นะครับ ด้านบนนะครับ ครับก็จะเห็นนะครับว่าหมูนะครับ หรือสุกรนะครับ ก็ ถือว่ามีหลายตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่เลี้ยงวัวควายนะครับ เป็นข้อนะครับ ถนนตรงนี้นะครับที่เราจะไปถือว่าไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ท้องรถใต้ท้องรถจะติดหินนั่นเองนะครับ ผมก็เลยต้องขอเดินเท้านะครับ เดินเท้าเข้าไปนะครับผม ครับตามที่ผมได้มาสำรวจก็ถือว่ารถนี่ไปไม่ได้เลยครับ ต้องเดินเท้า แต่ว่าผมก็ต้องกลับไปดูยายก่อนนะครับ ว่าท่านตาอยู่ที่ไหนนะครับ ที่เราจะตัดผมให้นะครับ ไปถามยายก่อนนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีการปลูกมันนะครับ มีการทำไร่เกษตร หรือว่าทำเกี่ยวกับมันนะครับ ก็เห็นยายแล้วนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ยายกำลังบอกว่ากำลัง ทำอาหารนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ไม่มีแก๊สหุงต้มอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็น ฟืนไม้นะครับ ใช้เตานะครับ ธรรมดานะครับ ผมก็มีกับข้าวมาเสริมกับยายและก็ตาด้วยนะครับ ก็มี อาหารชั้นดีแล้วครับ ส้มตำครับผม แล้วก็ <laughs> แกง1ถุงนะครับ มีมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแถมมาให้อีก1ห่อด้วยนะครับผมก็ดูนะครับว่า ท่านตากับท่านยายนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ โดยอยู่ สองตายายนะครับ ยายบอกว่าท่านตาไปทำแปลงปลูกผักนะครับถ้างั้นเราไปเดินตามหาท่านตาอยู่ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ยายบอกนะครับ ไปกันเลยครับ ดูท่าทางแล้วผมน่าจะ หลงแล้วนะครับ ต้องกลับไปทางแยกตรงที่แล้วนะครับ ตรงแยกซ้ายนะครับผม ต้องขอกลับกล้องก่อนนะครับ ไปที่แยกตรงนี้ดีกว่านะครับ เรา ก็ร้องเรียกตาแล้วได้ยินเสียงแล้วนะครับ แล้วก็เห็นลูกสมุนของท่านตาแล้วนะครับผมถ้างั้นเราก็จะหา ท่านตานะครับ เดินตามหาแล้วก็ได้ยินเสียงท่านตาขานรับแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะข้ามไปแล้วครับ คืออันนี้ก็คือภาคอีสานเขาเรียกว่าไซครับ ไซยะไซ ไซนะครับ ก็ภาษากลางเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าไซนะครับ ที่ดักปลานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าขุดเป็นหลุมนะครับ ผมขอกระโดดข้ามไปแล้วกันนะครับผม เราก็จะเห็นนะครับว่าท่านตาก็ได้ นะครับ ถางป่าเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อว่าจะเอาโพนตัวนี้นะครับ โพนดินสูงๆตัวนี้ที่จะ เอาทำเป็นแปลงผักนั่นเองนะครับผมหรือว่าเอาปลูกมะละกอปลูกกล้วยประมาณนั้นครับ ตามที่ผมเห็นนะครับ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วจะได้กินไหมเนาะท่านตา <laughs> นะครับ ก็ถือว่ามีความแห้งแล้งนะครับ มันก็เป็นพื้นที่สูงนะครับ ก็ดินก็แห้งแบบนี้ครับ ก็ลองลุ้นช่วยตาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการ ทำแปลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เลยต้องขอบอกให้ท่านตากลับไปกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าจะบ่ายแล้วนะครับ จะได้ทำการตัดผมนะครับ แล้วก็ไปกันเลยครับ ครับท่านยายก็ได้ก่อไฟนะครับทำกับข้าวนะครับ ก็ให้ท่านตาได้พักเหนื่อยก่อนนะครับ โอ้โหนะครับเหงื่อชุ่มเลยนะครับผม ครับผมสำหรับทานข้าวกินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ ทีนี้เราก็จะมาทำการนะครับ ตัดผมให้ท่านตานะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับ จอนก็ นะครับโอ้โหนะครับ จอนก็ยาวลากยาวเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาตัดเป็นรองส้น <laughs> โทษทีรองทรงสั้นเลยดีกว่านะครับ ผมให้ท่านตานะเพราะว่า หมู่บ้านนี้นะครับ ไม่มีร้านตัดผมนะครับ ต้องไปที่ตัวอำเภออย่างเดียวเลยนะครับ ตัวอำเภอก็ไกลน่าจะ 20-30 กิโลเมตรเลยนะครับ ทางเราและทีมงานก็ได้ออกมาตัดให้ฟรีนะครับ ผมก็ขึ้นมาตัดบนไร่บนเขานะครับ ส่วนทีมงานตัดอยู่ตามตัวหมู่บ้านนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะลงไปสมทบกับทีมงานที่ตัวหมู่บ้านแล้วกันครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขอบอกตอนนี้ตรงนี้เลยนะครับว่ารายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าบางท่านก็ โอบางลูกไม่เอาเงินกับท่านตาท่านยายนะครับ แต่ว่าบางท่านเขาก็เต็มใจจะให้นะครับ ก็รับนะครับ เงินที่พวกเราได้นะครับ เราก็จะเอาไป ซื้อปูนนะครับ ซื้อปูนมาเทพื้นครัวให้คนแก่จะดีกว่านะครับผมนะครับ โดยพวกเราจะไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ ต้องขอบอกตรงนี้เลยเราจะทำการเทพื้นให้เห็นเลยนะครับ ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ลูกค้าให้มานะครับ หรือว่าตัดหรือว่าเต็มใจให้นะครับ หรือว่าบางท่านก็ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะครับผมนะครับแล้วก็ได้เงินมาเท่าไหร่แล้วก็ซื้อปูนมาลาดพื้นครัวให้คนแก่เลยครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหน หรือคุณพ่อท่านตาท่านไหนอยากให้พวกเราผมทีมงานก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ ไปตัดผมที่จังหวัดไหนนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ไปตัดที่จังหวัดไหนอำเภออะไรนะครับ ก็ลอง แสดงความคิดเห็นด้านล่างมาลองดูนะครับ เผื่อว่าผมกับทีมงานจะไปเยี่ยมและไปตัดผมให้ฟรีนะครับผมนะครับ ขอข้าวกินสักมื้อหน่อยเด้อ <laughs> อ๋อหยอกเล่นนะครับผมพวกเราก็มีเสบียงไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ส้มตำก็ มาม่าบะหมี่นะครับ สำหรับพี่ๆช่างใหม่นะครับ ลองทรงสั้นนะครับ อย่าพึ่งเพเยอปัตเตอร์เลียนออกนะครับเพเยอปัตเตอร์เลียนก็คือสะบัดหน้านะครับ หรือว่าตวัดข้อมือนั่นเองนะครับ ลองทรงสั้นให้ไถยิงสูงขึ้นไปเลยนะครับ โดยการค่อยๆยกตัวปัตเตอร์เลียนออกจากหนังศีรษะเรื่อยๆ ทีละน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไป สะบัดออกเร็วเกินไปก็จะกลายเป็นรองทรงสูงหรือรองทรงกลางได้นะครับ ดูตามคลิปกันไปช้าๆเลยครับผมว่ารองทรงสั้นเป็นยังไงครับผม ผมต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าตัด ท่านตาท่านนี้ไม่จบคลิปนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าแบตเตอรี่ผมจะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าตัดมาหลายหัวแล้วนะครับ เป็นจะเกือบ 10 หัวแล้วนะครับ ถ้างั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราจะไปทีมงานก้าวแรกสู่บาร์เบอร์จะไปทำการตัดผมที่จังหวัดอะไรและตัวอำเภอไหนนะครับผมนะครับ ถ้าคลิปนี้จบลงไปแล้วก่อนจะจบคลิปอย่าลืมดูนะครับ พวกเราจะซื้อปูนนะครับที่พูดไว้นะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่คนแก่หรือว่าเด็กคุณพ่อคุณแม่ได้จ่ายค่าตัดผมนะครับ เพราะว่าแบบที่จริงเราไม่เอานะครับ แต่ท่านเต็มใจให้ก็รับไว้ แต่ก็จะเอาเงินไป ซื้อ มือสั่นๆนะครับ ก็ถ้าจับหวีแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้นิ้วนะครับ แตะที่ศีรษะลูกค้าไว้ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกัน ข้อมือหรือมือสั่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัดผม